ให้แฟนๆชาวไทยได้มาดูเรื่องอนิเมกันก็วันนี้รู้สึกตืนเต้นตืนเต้นจนหัวใจเต้นแรงเลยครับารอ ความที่แฟนๆชาวต่างชาติเนี่ยพอได้ดูไปก่อนแล้วแล้วออของเราเนี่ยบางหนังก็เพิ่งเปิดเนาะ,ะก็ตอนนี้เนี่ยคือเขาสายในโรงภาพยนตร์แล้วก็อยากจะให้แฟนๆทุกคนเนี่ยมาได้ดูกันด้วยนะครับมวิธีที่มันเป็นยังไงบ้างก็ดีครับก็ดีครับคดีเพื่อน,นๆผมก็มีโอกาสได้ดูแล้วด้วยนะครับก็เขาก็ชอบกันครับผม อยากให้ไม่แบบว่าภูมิใจกับเรื่องฮอลลีวูดเรื่องแรกของเราก็จริงๆเอ่อเป้าหมายฮอลลีวูดเนี่ยคือเป็นเป้าหมายตั้งแต่ตอนที่ผมอายุประมาณ10บสบกว่าขวบได้นู่นนะครับผมซึ่งตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะได้จะได้มาทํางานที่ฮอลลีวูดเลยเพราะว่าตอนนั้นภาษาคินก็พูดไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยกากจะบอกกับทุกคนว่าคือถ้าเรามีความฝันอะไรเนี่ยก็คือเราก็ต้องทําให้มันเป็นจริงขึ้นมาให้ได้ไม่ไม่รองให้ใครมาบอกว่าเราทําไม่ได้การทํางาน การทํางานเป็นไงล่ะฮะคือตอนแรกผมก็กดดันนะฮะแต่ว่าคือพอไปถึงเนี่ยก็คือรู้สึกว่ามันมอนได้พับผ่อนไปเที่ยวมากกว่าเพราะว่าด้วยโลเคชันที่เราถ่ายเนี่ยคืออยู่ที่ดูไบแล้วไปอยู่ที่นั่นหนึ่งเดือนเนี่ยคือส่วนตัวผมเป็นคนชอบที่จะไปถ่ายทําหรือว่าไปทํางานในในต่างถิ่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็รทำานทงานกเพียรเนี่เขา,า,าเ,งงเป็นดาราดับ ป็นยังไงบ้างไหมเรากก็สนุกดีครับตอนแรกเจอก่อนที่จะเจอเพียสก็คือเราเราก็มีความตื่นอย่าเรียกว่าตื่นเต้นเลยมันเรียกว่าตื่นกระหนดมากก่อนเนาะเพราะว่าคือเราก็โตมากับนังเขาสูถึงเแต่วกเซเว่นพวกเนี้ยครับผมก็คือเราก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะแต่พอเจอแล้วเนี่ยคือเขาเหมือนกับ เขาเป็นกันเองแล้วก็เฟรนลี่มากเลยครับผมคือมีหลายโมเมนต์เลยที่ทําให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นแล้วก็ไม่ไม่ตึงเครียดในกองเม้าจนเกินไปทั้งที่มันเป็นเป็นหนังที่พูดต้องพูดภาษากฤษเรื่องแรกของเราตัวนม้ยังแด่ทำการไรจาการับการเป็นแค่หนังให้มีบ้านถามว่าประสบการณ์อะไรที่ได้เหรอคะคือจริงๆในในทุกทก,การ่า่ทำหรือก,การทำงานในต่างถิ่นอะไรเงี้ยคือผมได้ประสบการณ์ใหม่ๆค่อนข้างเยอะอยู่แล้วซึ่ง เรื่องของ The Misfits เนี่ยก็คือเราได้ไปเห็นโปรดักชันของออีกแนวหนึง่งอีกประเภทหนึง่งเป็นครั้งแรกเลยนะครับแล้วก็ได้ร่วมทำงานกับคนที่ต่างคอนเจอร์กันนะครับเขาเป๊ะไหมคะเขาขนาดอะไรขนาดนั้นคือถ้าเอาตรงๆถ้าผมพูดตรงๆก็คือจริงๆในในทุกๆกองมันจะมีเรื่องที่คา,าดไม่ถึงคือมันมันคงไม่มีกองไหนที่แบบครบเึงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมันก็ต้องมีแบบว่าเ,เหตุการณ์เรื่องของอ อากาศอะไรพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยครก็แต่นอกน,นั้นก็คือเพลงครับผม่มมีีเารรับใน จริงๆผมก็ประทับใจทุกโมเมนต์ในการทํางานเลยนะไม่ว่าจะเป็นระหว่างทํางานหรือว่าระหว่างที่เราเสร็จงานแล้วแล้วไปพักผ่อนกันต่อเลยนะคือมันมีความเป็นกันเองค่อนข้างเยอะแล้วก็อย่างที่ผมบอกคือมันมันไม่เหมือนไปทํางานมันเหมือนไปไปพักผ่อนมากกว่าใช่ไหมครับเราเป็นอย่างนี้เพราะว่ามาทำงานระดับอินเตอร์อย่างเงี้ยครับตัวแบบไปดีเล็กไปดีเล็กไปดีเล็กที่กันทั้งหมดเลยเนี้ยเกิด ช่คือผมคิดว่าบางสิ่งมันก็คือเราอาจจะคาดหวังไว้ว่ามันจะน่ากลัวแต่จริงมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดอะไรอย่ยดดเงี้ยครับกเท่าหรอกนไปประมาณหนึ่งเดือนกดดันครับแล้วก็ตอนบินไปถึงแล้วก็กดดันตอนลงไปนั่งก่อนที่จะเจอกับพวกนักแสดงทุกคนก็กดดันแต่ว่าพอหลังจากที่ได้เจอนักแสดงทุกคนแล้วคือก็ความกดดันนั้นก็หายไปเลยครับถ่ายทำเสร็จอะไรยังไม่ ีบ้างครับผมไม่ค่อยเยอะ่าไหเพยาะต่างคนต่างก็ยุ่งอยุ่กับงานตัวเองมากกว่างกบกระแสตอบรับในบ้านเราขนาดไหนตอบคาดหวังไหมเหรครับผมผมคาดหวังให้ทุกคนมาแค่เอ็นจอยกับการดูหนังเรื่องนี้ครับผมแล้วก็อยากจะให้ทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากครับก็แค่สนุกไปกับการดูหนังครับผูกพันคาเรื่องต่อไปบ้างหรือยังครับคือจริงๆมีมีงานติดต่อมาหลายงานครับผมแต่ก็คือด้วยช่วงสถานการณ์ตอนนี้เนาะซึ่งมันการเดินทางต่างๆน มันค่อนข้างที่ลำบากแต่คาดว่าน่าจะอาจจะปีหน้าหรือปีใหม่หรืออะไรเงี้ยน่าจะเป็นแฟลชสตาร์ทที่ดีเป็นภาพยนตร์เป็น Hollywood ทม h o l เอ่อถามว่าเป็น h o l ล y w o o ไหมมันก็มีข้องมาบ้างครับผมแต่คือบางทีมันก็ต้อง casting เลยเนาะเราก็ต้องรอโู่นนี่อะไรแบบนี้ครับผมตอนนี้มีต้อง cast เยอะเลยไหมที่ต้องแคสบ้างครับนิดนิดหน่อยหน่อยเมื่อประมาณ2เดือนที่แล้วเดือนที่แล้วอยก็มีส่ง ส่วนใหญ่คือด้วยความที่เราอยู่ต่างประเทศเีอยมันก็ต้องส่งเป็นเซลฟ์เทสไปอะไรแบบนี้นต้องเป็นงานประมาณไหนที่เป็นความสนใจของเราคือจริงๆผมก็เปิดโอ,อ,อ,อกาสให้ใใหห้้ทุกโอก,กาสโอูาสมีที่เข้ามาซึ่งก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรจะพุ่งไปทางฮอลิวูดเลยไหมจะเป็นจะเป็นไปทางนั้นเลยไหมไปท,ทำงาน,ท,งานทางฮอลิวูดเลยไหมอะไรอ่าเงยคือผมก็ยังโฟกัสในประเทศจีนมาผม ปีหน้าคือหนา้าจะไปที่จีนก่อนใช่ไหมเออใช่ครับปีหน้าก็คงจะได้กลับจีนครับผมหลกัๆกๆการทางานของผมก็จะอยู่ที่จีเป็นหลักจริงๆเบสของผมคือที่จีนมาตั้งหลายปีแล้วครับผมแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนแน่น,นะผมว่าก็ผมไม่ได้ไม,ไ,ดไม่ได้เปลี่ยนมากเลยมีแพนก,กับจีนอะไรบ้างจริงๆก็คือมีแพนหลายรอบนะครับผมแต่ว่าก็ต้อง cancel ไปเพราะว่าคือโดยส่วนตัวผมเนี่ยมีอย่างอื่นที่ต้องอจัดการเคลียร์ปัญหาเรื่นี้ใไทยคือผมก็เล,ลยคิดว่าเคลียร์ทุกอย่างให้จบก่อนแล้วก็จะได้ไป ไปทำง,งานได้โดยไม่ต้องโง่หน้าภูมิหลังแบบนี้ว่ามันเป็นช่วงไหนที่ว่าจะมีไก็จะมีไหมจริงๆตอนช่วงกลางปีไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็คาดว่าน่าจช่วงปีใหม่ช่วงปีใหม่น่าจะน่าจะมีโอกาสได้ได,ได้ได้กลับมีโอกาสตอนนี้มีอะไรเพียงงานไหน ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกงานบริษัทธุรกิจส่วนตัวพวกอะไรพวกนี้ครับตรงนน่ำๆที่ต้องที่ต้องคอยเคลียร์ให้มันจบๆอัพระบบใหมีร้อมไปจินปีหน้าก็คือนี่คือเรื่อเริ่มต้นงานซีรีส์ใช่ไหมไหมเออคือจริงๆมีติดต่อมาค่อนข้างหลายหลายหลายทุกแบบก็จะมีทั้งเ่อทีวีโชว์ทีวีซีรีส์หนังหรืออะไรทั้นั ไปยาวครับผมเพราะว่าผมไม่ได้กลับมาสองปีแล้ว,ลวไงก็คืออีกอ,อันนี้ก็ต้องดูเรื่องของสถานการณ์เนาะ,ะเพราะว่าเราเราเราพูดและตอบไม่ได้ว่าสถานการณ์ในอนาคตเรื่องของอนโยบายหรืออะไรต่างๆมันจะเป็นยังไงอันนี้เราก็ไม่สามารถตอบได้เหมืกันแต่ที่ตรวจสอบตอนนี้เขาเปิดได้เข้าไปได้แล้วใช่ไหมอารย์เอ่อแต่ที่ตรวจสอบตอนนี้ก็คือเข้าได้ครับเข้าได้ ผมเกิดวงานหณน่ะพี่นู่นน้องพี่จีก็ค่อนข้างก็จริงๆผมก็พร้อมทุกเมื่อครับแต่เราไปหาพน้องไม่เคยวก่อนไปจีนเลยนะก็จริงๆเพิ่งลงไปมาไปทุกทีก็สนุกดีครับไม่ได้เฉลา่ลงในโลกที่อ่นันที่คือตอนนั้นเนี่ยผมก็คือรอให้สถานการณ์คลี่คลายเนาะแล้วก็คือให้มันดีขึ้นแล้วก็ลงลงไปทันทีเลยตอนที่พี่เจอนี่พี่เจอนานแค่ไหนอ่ะคะระยะเวลาก็แต่ละครั้งก็ประมาณสามสิบ สามสี่วันห้าวันอะไรประมาณนี้อันนี้คือที่ไปเจอครองสองเจ้าหนุใช่ใช่ใช่ก็มีรอบที่ไปเจอพรอเออครองแล้วก็มีรอบรอบหนึ่งที่ไปเจอก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครองไประยะเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเมื่อสามสี่วันเป็นไงบ้างครับแต่กินไหมครับแต่เมี่ยครับแต่เมี่ยครับเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนอนด้วยกันน้ำด้วยกันแล้วก็มีกิจกรรมทุกเร่งนี้ด้วยกันเลยครับเขาตุ้งเหยิงคนเขาแบ่งเป็นไปซนขึ้นครับซนขึ้นแล้วก็คือ เาก็มีทํากิจกรรมหลายอย่างด้วยกันอย่างเงี้ยเวลาผมจะก่อนจะไปผมก็จะคิดว่ากิจกรรมอะไรบ้างที่แม็กซ์เวลจะชอบอย่างเงี้ยแล้วก็ทําอะไรด้วยกันได้บ้างอะไรแบนีค่ะเขาโตขึ้นมาจากจากเแม่ครับตอนมือสิร์ใช่เขาโตขึ้นเรื่อยๆครับเรื่อยๆแล้วเวลาที่แดนนี่ต้องไปทํางานจีนนานๆนะครัเขาต้องบอกแม็กซ์เวลไปแล้ว่าแดนนี่จะไม่อยู่ กคอยบอกเขาทุกครั้งครับผมใช่เึงเขาก็เข้าใจเนาะใช่ครับผมแต่ผมก็จะ r r o ม s e บกเขาว่าผมจะกลับมากลับจากนี้ก่อน,นจะบินไปจะได้เ<ม>จอ<ะ>ใ่จะมาปากไปี่ยนก็ต้องดูเอ่อดูเขาเรียกว่าอ,อะไรสถา,านการณ์อีกทีหนึ่งครับผมแบบวันพ่ออะไรอย่างเงี้จะได้จะได้รูเห็นว่ยอะไรกันไามก็ไม่แน่นะครับผมจังวะใช่ใช่ใช่ก็ต้องรอดูจังหวะด้วยสถานการณ์ต่างด้วยหลายอย่างตอนนี้ก็ในหลายๆเรื่องก็ไม่สามารถที่จะตอบอะไรได้มากเท่าไหร่ยางก่อน นี่คือหมที่อย่างซาร่าเององค์นะคะคือเขามีการโพสโพสต์ขึ้นมาแล้วก็แบบมีภาพในสื่อออกมาหรือว่าแบบเขาโพลอะไรต่างๆอย่างเงี้ยคือหลายคนก็โยงมาที่บาร์อีกเหมนการซึ่งไม่ได้เอ่ยชื่อไม่หรอกนะแต่ว่าคือหลายคนมองเป็นว่าอ๋ออันนี้อันนี้ผมไม่ทราบครับแต่ว่าคือขออนุญาตไม่ตอบเรื่องบุคคลที่สามเพราะว่าคือถ้าตอบไปเนี่ยมันก็จะยิ่งยิ่งไม่จบแล้วลูกผมมาโตขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามัน มันน่าจะจบได้แล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าถ้าไม่จะเป็นต้องพูดจริงๆผมก็จะไม่พูดและไม่ตอบและไม่ไม่ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อีกต่อไปใช่โฟกัสแต่รูปนะ่เรนีรับทอยากยนาช่หรว่างกันเจอรูปอะไรอย่างขอนุ้ออกครับากาก็เมเซจนะครับก็คือตอนนี้กออยในก็ ฝากวยนะครับเป็นหนังพันดูเรื่องแรกของไมเลยก็อยากจะฝากพี่น้องเพื่อนชาวไทยทุกคนนะครับ,บามาชมกันดูแล้วก็ติชมกันได้ครับว่าเป็นยังไงเผี่อเการพัฒนาในผลงานถ,ถัดไปยังไงก็ฝากเลยครับผมขอบคุณครับพี่